สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ
สำหรับการครบรอบ 3 ปีนี้นะครับผมทาง GM เขาก็จัดกิจกรรมมาอยู่มากมายหลายอย่างเลยนะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือ Bit Week Dungeon นะครับจะเป็น dungeon ที่ไม่ใช่แบบว่า dungeon ย้อนหลังไปเมื่อ 7 ดันที่แล้วนะครับแต่จะเป็น dungeon ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่เริ่มมีการเอา dungeon มาใส่ใน Ark Mobile อ่ะนั่นแหละครับผมเป็น dungeon แรกๆเลยก็จะมีอยู่วันที่ 1 กับวันที่ 2 แหละที่พี่ยังไม่เคยรีวิวนะครับก็คงจะขอผ่านนะมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับส่วนวันนี้นะครับผม dungeon ที่พี่จะพารีวิวนะครับจะเป็น dungeon ของวันที่ 14 นะครับเป็น dungeon พิเศษที่ทาง GM เขาใส่เข้ามานะครับซึ่งถ้าน้องดูตั้งแต่วันนี้จะไม่เห็นนะครับพี่ใช้เวทมนต์ของดร.สเตนนะครับผมใช้มณีเวลาเปลี่ยนเวลาไปในวันที่ 14 นะครับแล้วก็เข้าไปสำรวจมาให้น้องๆดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่า dungeon นี้ยากง่ายยังไงพี่บอกเลยว่า มันว้าวมากๆนะฮะ เพราะว่า dungeon นี้นะครับจะมีบอสใหม่เข้ามานะครับ บอสนั่นก็คือบอสยูนิคอร์นคอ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 น วู้ฮู้ แล้วนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีโอกาสที่จะเจอบอสม้าไฟนะครับผมน็อกทีสนั่นแหละ2เท่านะครับผม2เท่าในที่นี้ก็คือจากเดิมนะครับโอกาสเจออยู่ที่1ในพันแต่สำหรับในช่วงกิจกรรมนี้นะครับโอกาสเจอจะเป็น2เท่าก็คือ1ใน500นะครับแต่ถ้าใครอยากมีนะครับอยากจะลอง resave ดูก็ได้แต่ว่าพี่ไม่แนะนำนะครับเอาบอสยูนิคอร์นดีกว่านะฮะ แล้วก็ dungeon นี้นะครับผมเขาจะ drop เป็น trophy ด้วยนะครับผม trophy ครบรอบ3ปีนี่แหละซึ่งเมื่อกี้พี่ได้มาแล้วแล้วพี่ลองวางแล้วแล้วพี่ก็แบบลืมอัดคลิปอะแล้วก็ไป resave นะครับ resave มาก่อนลง dungeon เนี่ยเพื่อที่แบบว่าที่เกียจเตรียมของใหม่ไงแล้วพี่ก็ลืมถ่ายคลิปไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงวางยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปอีกทีแล้วกันเนาะอ่ะโอเคแต่ยายไปสักพักแล้ว เรามาดูหน้าตา dungeon กันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงก่อนอื่นนะครับให้เปลี่ยนวันที่ในมือถือนะครับให้ตรงกับวันที่15วันอังคารที่15นะก่อนนะครับผมถึงจะสามารถเห็น dungeon นี้ได้นะครับ พี่บอกเลยว่ามันง่ายมากนะครับผมมันง่ายมากจริงๆนะฮะหน้าปกจะเป็นรูปของเจ้าอีควิกนะครับผมหรือว่าเจ้ามาลายแสงนั่นแหละเราจะเจอเขาได้อยู่ใน dungeon ด้วยนะครับ มาลายแสงเนี่ยเหมือนจะมาทุกวันนะครับส่วนบอสยูนิคอร์นจะมีเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ ของที่ drop นะครับเขาจะขึ้นเป็นอันนี้อย่างเดียวเป็น trophy นะครับส่วนของ tech ก็มีอยู่นะครับจะมีกล่อง tech สุ่มอยู่1กล่องนะครับมีของพรีเมียมทั้งหมด4กล่องถือว่าเยอะมากเลยนะ แล้วก็จะมีกล่องคิปเบิลกิฟฟินนะครับสำหรับไปจับยูนิคอร์นอีก1กล่องนะครับว้าวปะว้าวเนาะแม่งสุดยอดเลยอ่ะ เนี่ยของที่เตรียมไปจะมีแค่นี้เองนะครับผมใช้แค่ดาบก็พอนะครับตอนนี้ปืนไม่ต้องเอาไปก็ได้นะครับ อ่ะเราไปใน dungeon กันเนาะ เมื่อเข้ามาใน dungeon นะครับผมเปิดแผนที่มันเลย แผนที่พี่ทำไว้แล้วนะ อ่ะรับไปปิ้ง เป็นไงครับผมแผนที่พี่นะครับน้องจะเอาไปใส่ในช่องของน้องหรือว่าเอาไปจำหน่ายจ่ายแจกยังไงก็ได้นะครับพี่ไม่ว่าเลยนะ นี่นะครับเมื่อเปิดแผนที่ขึ้นมาจะเป็นเลข3แบบนี้นะครับเมื่อเข้ามานะครับจะมีทางอยู่2ทางนะครับทางเข้านะ ทางซ้ายกับทางขวานะครับเราจะไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับผม เพื่อไปเอากุญแจนะฮะระหว่างทางนี้นะครับน้องก็สามารถแวะเก็บกล่องไปได้เลยนะครับผม นี่กล่องแรกเลยนะครับผมเป็นกล่องพรีเมียมเลยนะกล่องนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ปึ๊บพรีเมียมพรีเมียมพรีเมียม ได้อะไรมา นี่เป็นไง ได้ที่แขวนกระสุนนะครับ ที่อย่างเท่เลยนะอันนี้ สวยนะครับ อันนี้ไปแต่งบ้านให้สวยงามมากเลยนะครับ ต่อไปเลยไปจุดกุญแจกันเลยครับผมไปโอเคไปถึงจุดกุญแจแล้วนะครับผมกุญแจจะเป็นกล่องนี้ปุ๊บ นี่ได้มาแล้วครับผมกุญแจจะเป็นกล่องนี้นะครับ นี่ สัตว์ตามลายทางนะครับ พี่จะบอกเลยว่าก็จะมีคุณม้าลายแสงใช่ไหมครับผมแล้วก็มีไก่ฟ้า พี่รู้สึกว่าไก่ฟ้ามันสีสวยมากเลยอะด่านนี้ แล้วก็เจอเบานะครับ มี3ตัว อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ห้องแรกเลยครับผมจะเป็นห้องของคุณโดโด้นะครับ ไปมาแล้วครับผมห้องแรกจะเป็นห้องของคุณโดโด้นะครับผมไปจัดการกันครับผม เป็นห้องที่แบบว่าจะ nerf ความเร็วลงด้วยนะครับผมเราจะวิ่งช้าลงนะ แต่ก็อย่างว่าเนาะโดโด้ก็คือโดโด้ครับผมไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ ก็ไล่ฟันเขาไป นะแล้วก็เขาไม่มีชิปนะครับ ถ้ามีชิปก็ดีเนาะ ในห้องนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีกล่องพรีเมียมอยู่อีก1กล่องนะฮะ ที่ยากที่สุดสำหรับดันนี้นะครับ น่าจะเป็นห้องของคุณเดโอดอนนะครับ คุณหมูรีเลือดอะไร ใครอยากได้คุณหมูก็ลงมาเอาได้นะครับ ใครถนัดที่แบบว่าจะแทงกับคุณหมูก็แทงเลยนะฮะหรือว่า ทำไมไม่มาลูก ใช้เป็นโบล่าก็ได้นะเดี๋ยวพี่จะใช้เป็นโบล่านะครับสักชุด2ชุดแล้วก็แทงเอาเนาะโบล่ามันก็ช้านิดนึงอะน้องแทงก็ไวดี แต่ว่าถ้าใครแบบว่ายังเลเวลไม่สูงมากนะครับก็ใช้เป็นโบล่าแล้วกันเนาะ มาดิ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 เจ้าโดโด้ทั้งหลายโอเคครับผมเรียบร้อยไปนะฮะเราจะไปเอาของพรีเมียมกันครับผมจะเป็นทางเข้าตรงนี้เลย ปูด ของพรีเมียมจะเป็นกล่องนี้นะครับผมใช่แหละนี่นะครับกล่องนี้ไป ได้มาเป็นอะไรเอ่ยว้าวได้มาเป็นอนุสาวรีย์ของค้างคาวอ่ะเดี๋ยวเรากลับไปเจอที่จุดเกิดเลยเนาะ เราจะมาลุยกันด้านล่างต่อเลยนะครับเมื่อกี้เราไปด้านบนมานะไป ก็จะเป็นด้านขวามือนะครับหากเราหันหลังเข้าทางเข้าแบบนี้นะครับนี่ของพรีเมียมจะเป็นตรงนี้นะครับ ได้เป็นอะไร ว้าวได้เป็นลูกอมนะครับผม ได้เม็ดเดียวบางทีมันก็ให้3เม็ดไงน้อง2เม็ดก็มีนะแต่ครั้งนี้พี่ได้เม็ดเดียวนะครับ <laughs> โอเคได้ของพรีเมียมมาแล้วเนาะกล่องอื่นๆนะครับน้องก็ไล่เก็บเลยแล้วกันแต่ว่าที่พี่จะพาไปนะครับก็จะมีแค่ของที่มันสำคัญนะ เมื่อได้ของพรีเมียมมาแล้วนะครับเราก็จะวิ่งผ่านประตูไปเลยแบบนี้นะฮะ ผ่านประตูเข้าไป ตุ้ม เดี๋ยวผ่านประตูเข้ามาแล้วนะครับเราไปเอาของพรีเมียมมาอีก1กล่องนะครับเราได้มากี่กล่องแล้ว3กล่องเนาะกล่องนี้นะครับจะเป็นกล่องที่4นะครับ กล่องตรงนี้นี่ครับผมตุ้ม กล่องสุดท้ายนะครับ เอ้าได้เป็นหมีนะครับผมโอเคอยู่นะเอาไว้ผสมพันธุ์สัตว์นะครับได้มันครบแล้วนะครับทั้งหมด4กล่องนะครับนี่นะฮะอ่ะต่อไปก็ไปห้องของคุณหมูรีเลือดแล้วนะครับผมไปกันหน้าห้องเลยไปห้องนี้นะครับผมห้องคุณหมูรีเลือดถึงแล้ว นี่แหละครับก็จะมีแค่2ห้องเห็นปะ ห้องบนก็เป็นห้องโดโด้ใช่ไหมห้องล่างก็จะเป็นห้องนี้นะครับกินเป็นไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะใช้เป็นโบล่าก่อนนะครับ สำหรับน้องคนไหนที่แบบว่ายัง damage ไม่สูงนะ ใช้เป็นโบล่านะครับควงรอเลย อยู่ใส่ล่ะ มาลูกมา มา เป้งไปหนึ่งตัวครับผม ไหนวะอยู่ไหนวะมานู่นแล้ว เป้งอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็วิ่งย้อนกลับที่ตัวแรกครับผม มันเนื้อความเร็วด้วยนี่หว่าเนี่ยเออว่ะก็ว่าทำไมวิ่งช้าๆนี่นะครับเข้าข้างหลังฟันไปเลย แบบนี้นะครับเห็นปะ ถ้าเราทำได้ดีๆนะครับเราก็จะไม่เสียเกาะเสียนะ มันตึงไว้ได้นานพอสมควรอยู่นะโบล่าน้อง เขาจะมาแบบนี้นะครับทั้งหมด3ชุดมั้ง ประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะ3หรือ4ปะ นี่เจ๊นี่ วิ่งเร็วดิเจ๊โอ้มันเนื้อความเร็วเนาะลืมไป เป้งโอเคไป ทันไหมวะเนี่ยอยู่ไกลกันแท้ โอ้ยวิ่งไปถึงเจ๊ อ่ะอย่างน้อยก็ยังโดนน้อยกว่าเดิมนะครับถือว่ายังโดนน้อยกว่าเดิมเนาะเลือดก็ถือว่าเยอะนะครับเลเวลเต็ม max ในระดับที่เล่นเลยแหละ อ่ะเหลือตัวนู้นไป ไม่น่าจะทันนะเนี่ยวิ่งไปน่าจะหลุดก่อนนะครับ หลุดก็ไฟแล้วล่ะมาอีหมูเลือดเนี่ยป้ามันก็ตึงนานอยู่นะ ตายซะตายซะที่หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว มาชุดที่3อะไรอะไรมาทำไมมาทำไม อุ้ยถือโบล่าดิเจ๊ เป้งเข้าไปเอา ครับไม่อยู่เหรอนึกว่าไม่อยู่ตกใจหมด อ่ะครับผมเหมือนเดิมเลย อย่าเข้าด้านหน้านะครับถ้าเข้าด้านหน้าเขาว่ากัดเราได้นะ เอาดิเอาดิเอาดิ มารอบแรกที่พี่มาสำรวจอะเจอหมูสีขาวด้วยยังสวยอะ โชว์เข้าไปครับผมมาชุดสุดท้ายนะครับ มีทั้งหมด8ตัวนะครับจะมาทีละ2ตัวนี่สีขาวสีขาวสีขาว สีขาวปะวะ ไหนอีกตัวนึงวะ อะไรละเพื่อนอะไรละเพื่อน อะไรละเพื่อนมา ฟันครับฟันตูดมัน คุณหมูแกน่ารักเนาะ พี่ก็เพิ่งได้จับคุณหมูเมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานดีมากๆเลยนะ ถูกใจมากๆมีความน่ารักตะมุตะมิด้วยนะฮะเอาเจ๊ <laughs> ฟันตูดคุณหมูไปโจะโจะ โอเคเรียบร้อยครับผมอ่ะ เราไปเอาถ้วย trophy กันก่อนนะครับ trophy จะอยู่เป็นอันนี้นะฮะ เอ้ยนี่ห้องบอสนี่หว่า trophy อยู่อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนี่หว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ทางเข้าทางนี้น้อง มาเลย พี่ว่าน่าจะวนเข้ามาเอาได้หลายๆอันเนาะจะได้ตกแต่งตรงจุดอื่นด้วยไงเผื่อบางคนอยากวางในส่วนย่อมนะครับบางคนก็อยากจะวางในมาถูกทางไหมเนี่ย เลยละ <laughs> หัวจับหมู บางคนก็อยากจะวางที่บ้านด้วยประมาณนั้นเนาะ อ่ะกินน้ำซะหน่อยดิสงสารเจ๊ มาครับผมกล่องนี้ นี่คือไก่แถววะ ที่ผิดจะผิดทางอีกนะ นี่นะครับ ได้มาแล้ว Survival Trophy นะครับผมชื่อเขานะ อ่ะต่อไปก็จะเป็น กล่องของเทคนะครับ แล้วก็จะเป็นกล่องคิบเบิลกิฟฟินนะครับ เราจะเลยห้องบอสไปก่อนนะครับ อยู่ริมนู้นเลย ริมสุดนี้จะเป็นกล่อง kibble นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับผมได้เป็น kibble griffin มาแล้ว แล้วก็เป็นของเทคนะครับ ของเทคจะเป็นของเทคแบบสุ่มนะครับ ครั้งแรกที่พี่มาสำรวจอ่ะ พี่ได้เป็นราวบันไดนะ แล้วก็ลืมบอกเลยเนาะว่าดันนี้นะครับเขาไม่มีกำแพงตื้มตั้มไม่มีลาวาเลยนะครับ ถือว่าง่ายมากๆเลย เหมือนพี่จะได้มาเป็น โอเคได้มาเป็น door frame นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ น่าจะสุ่มเป็นเทคสร้างบ้านนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ ต่อไปก็เป็นห้องบอสนะครับ ครั้งแรกพี่จับเขาไม่ได้ว่ะน้อง ไม่เคยจับโดยการที่ไม่ใช้แมงมุมนะครับ แล้วใครมี quest Weekly Dungeon นะครับก็รับด้วยเพราะว่าดันนี้นะครับเขาคูณ element นะครับคูณ 2 ถ้าหากว่าเรามี quest Weekly Dungeon ด้วยก็จะได้เป็น 65 นะครับสำหรับในออฟไลน์อ่ะ ออนไลน์พี่ไม่แน่ใจนะ น่าจะเท่าไหร่ 60 หรือป่ะ ประมาณนั้นเนาะ เราก็เซตเป็น kibble ไว้ที่ hotbar นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ไป save ก่อนละกันเพราะรอบแรกอ่ะพี่จับเขาไม่ได้พี่เผลอกิน kibble เองหมดเลย <laughs> 3 อัน พี่ก็เลยฆ่าเขานะครับ แต่เราก็ฆ่าเขาได้นะฆ่าแล้วเอาชิปไปชุบได้นะครับ แต่ว่ามันจะกลายเป็นเลเวล1ไงอะไรพี่เอาไป save ก่อนแล้วค่อยเข้าไปจับกันดูนะฮะ ตอนแรกพี่เข้ามาพี่นึกว่าเป็นบอสด้วงเว้ย พี่วิ่งไปที่ภูเขาลูกเดิมจุดนัดพบเลยอะที่ไหนได้ยูนิคอร์นนู่นไงนู่นไง ไหนวะ มันไม่เห็นนะแว็บไม่ใช่เหรอ วิ่งหายูนิคอร์นก่อนน้องอย่างแรกเลยนะฮะขึ้นที่สูงก่อน อยู่ไซอยู่ไซ เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ อยู่ไหนวะ เจอแล้วน้องโอ้โหกว่าจะเจอ <laughs> อยู่ข้างหน้านู้นนะครับ ต้องเข้าข้างหลังเขานะครับจะจับได้ไหมวะครั้งแรกมันไม่ได้อ่ะ คือมันกิน kibble เองหมดเลยอ่ะต้องยังไงอ่ะ ปกติพี่ใช้แมงมุมจับมันก็จะง่ายๆอ่ะเนาะ ลองดูลองดู อ่ะ ยาคูณ10 kibble อ่ะเฮ้ยกิน kibble เองอีกแล้วอ่ะ หรือว่าเขาไม่ให้ใช้ยาคูณ10ป่ะวะ น่าจะไม่ใช้ยาคูณ10ไม่ได้วะน้องพี่ว่านะพี่เดานะ นี่นะขึ้นชื่อแล้วน้องเห็นปะ ขึ้นชื่อในเลเวล360อ้าวตกใจอีกกู เข้าใกล้เกินไปนะครับ โอเคพี่คิดว่าไม่น่าจะได้อะเดี๋ยวพี่ขอไปลองไป reset ก่อนละกันลองไม่ใช้ยาคูณ10ดูนะครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจะลองใช้เป็น kibble ไปเลยทีเดียวนะครับ เลเวล360เท่าเดิมอะน้อง อุ้ยเฮ้ยไม่ได้วะ ต้องให้มันขึ้นคำว่า tame ก่อนหรือเปล่าเมื่อกี้มันแค่ขึ้นชื่อนะลองเอาใหม่ดิ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปึ๊บเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ ไม่ได้ว่ะเฮ้ยต้อง tame ยังไงวะเนี่ย เอาละครับน้อง จะได้ไหมจะได้ไหม มันเดินห่างไปอีกแล้วจะไปไหนแล้วลูกไปไหนแล้ววะ มีต้นหญ้าก็สูงซะเหลือเกิน เฮ้ยไม่ได้วะน้อง ทำไม tame ไม่ได้วะ มันขึ้นแล้วนะเมื่อกี้ เนี่ยเห็นป่ะไม่ได้น้องเห็นป่ะ เฮ้ยทำไมมัน tame ไม่ได้วะพี่พลาดอะไรวะ เฮ้ยมันขึ้นชื่อแล้วอะ มันขึ้นชื่อด้วยแล้วขึ้นว่าให้ tame แล้วใช่ไหมแต่มัน tame ไม่ได้วะ พี่พลาดอะไรวะน้องเอาน้องครับพี่ resave มาหลายครั้งแล้วนะ resave เพื่อที่จะ tame เขานะครับแต่ยังไม่ได้นะ คือมันไม่ขึ้นอ่ะเหมือนเรากิน kibble เองอ่ะจะต้อง tame แบบไหนอ่ะ งงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าหรือเขาให้ tame ได้เฉพาะที่14หรือเปล่าลองดูนะเนี่ย เห็นปะ มันไม่ได้อ่ะน้อง คืออะไรวะ มัน bug หรือยังไงวะแต่ถ้าฆ่านี่คือฆ่าได้เลยนะครับแล้วก็ผ่าน dungeon ด้วยนะ เพลงซะแล้วว่ะ ยาคูณ10อ่ะน้องใส่ได้นะครับใส่ยาคูณ10ได้แต่ว่าใส่ kibble กิฟฟินไม่ได้นะครับเอ้าเผลอกดอีกกูโอ้ยไปกดทำไมเนี่ย <laughs> จะบ้าหรือไงวะ พี่ resave มาประมาณ 4-5 รอบแล้วล่ะพี่ว่าพี่ไม่พลาดแล้วล่ะ คือต่อให้ไม่มีแมงมุมนะครับมันไม่เกี่ยวเลยนะแล้วเข้าข้างหลังแบบนี้นะพี่ก็เคยจับอยู่นะครับคือมันก็เป็นวิธีเดียวกับการจับม้าลายอะแหละ เข้าข้างหลังนะครับแล้วก็เอาแครอทไปแทงตูดเขานี่ก็เหมือนกันแค่เอา kibble กิฟฟินนะครับไปยัดตูดเขาแค่นั้นเองแต่นี้มันไม่ได้ไง ต้องแบบไหนต้องแบบไหนอีก อันเนี้ยเห็นป่ะอ่ะเห็นนะเดี๋ยวให้ขึ้นชื่อนะเห็นป่ะขึ้นชื่อนะเอาแตะปุ๊บเห็นป่ะมันไม่ได้ โอเคน้องไม่ได้ว่ะไม่พยายามละขี้เกียจพยายามแล้วเอาจริงๆ ฟันแม่งให้ตายเลยดีกว่า <laughs> มันอยู่ไหนฟันแม่งแล้ว โมโห <laughs> หัวร้อนแล้ว ทั้งหัวร้อนทั้งร่างกายนี่ร้อนหมดแล้วเนี่ยมันอยู่แถวนี้ปะเอาไหนวะไปไหนวะ โอเคน้องพี่ไม่ปานีละ ใครรู้วิธีนะครับผมก็มาเม้นบอกกันด้วยแล้วกันลองมาลงดูนะครับว่าจับได้กันไหมนะแต่พี่จับไม่ได้โอเคปะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันได้ยังไงพี่จะได้มาบอกต่อเพื่อนๆนะครับว่าต้องใช้วิธีไหนในการจับนะครับ มันไปไหนแล้ววะ เจ้าทำค่าเสียเวลายิ่งนัก ปืนก็ไม่ได้เอามานะฮะโชว์จะเอาดาบเล่มเดียวนะฮะ นู่นอยู่นู่นตายซะอย่าอยู่เลยกินเนื้อยูนิคอร์นกันเถอะเย็นนี้ กินยูนิคอร์นย่างกันเถอะ เจ้า เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอฮะเก่งนักเหรอฮะโมโหแล้ว <laughs> ชิปเชิบก็ไม่ได้เอาเฮ้ย โอเคเห็นไหมน้องมันก็จะขึ้นเวลา cooldown แบบนี้นะครับ อ่ะได้มาที่ 40 element นะครับ พี่มาทดสอบพาน้องลงนะครับเพราะว่าเวลาพี่ลงจริงพี่ก็จะ resave หน้ากล่องพรีเมียมทุกกล่องนะครับพี่อยากจะได้ของที่อยากได้จริงๆนะครับ อันนี้เป็นแค่รีวิวให้น้องดูนะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปสำหรับการรีวิว dungeon ใหม่นะครับ ซึ่งใหม่จริงๆ ไม่ใช่เอาเก่ามาเล่าใหม่นะครับ ก็ขออภัยกับห้องนี้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าผิดที่พี่แบบว่าโง่เขลาเบาปัญญาเอง <laughs> หรือว่ามันเป็นบั๊กที่ทางเกมเขาแบบว่าผิดพลาดอะไรมานะครับ เนาะก็ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ถ้าไงก็ค่าไปก่อนละกันเนาะถ้ามันบั๊กจริงอ่ะ <laughs> โอเคแล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับวู้ฮู้